โอเค สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา อัปเกรดนะครับ อัปเกรดนี่ แอร์มุ้ง 2,000 BTU นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดอัปเกรดกันเนาะ ที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือแอร์มุ้งตัวนี้นะรุ่นที่มาใหม่พวกนี้เนี่ย มันจะมีกรองมาให้นะครับ นี่ มันจะมีฟิลเตอร์มาให้ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถเอาไปล้างได้นะครับ นี่ฟิลเตอร์ตัวนี้ นี่ใส่ ช่วงนี้ นี่ <coughs> นี่ครับ ซึ่งเวลาเราถอดเราก็ถอดน็อตตัวหนึ่งแล้วก็ เอาออกมาล้างได้เลยนะครับ เพราะว่าแอร์ตัวนี้ รู้สึกว่าจะค่อนข้างตันเร็วนะครับ เดี๋ยวเรา ข้อแรกเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเนี่ย อุปกรณ์ในการอัปเกรดเนี่ยนะครับ ก็นี่เลยนี่ คือมันจะเป็นแผ่นดัมกาวฉนวนนะครับ ก็ ซื้อได้ตามร้าน DIY นะครับ นี่ตัวนี้เนาะซื้อได้ร้าน DIY นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นี่เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นฉนวนนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนความเย็นอะไรนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแผ่นกาวนะครับ นี่ก็จะเป็นกาว สามารถถอดได้นะ นี่เห็นไหม นี่นะครับ ก็ในอุปกรณ์ในการอัปเกรดครั้งนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ มีตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ ถ้าแน่นอนครับก็ต้องมีไขควงนะครับ หรือไม่ก็เป็นไขควงไฟฟ้าเนาะสว่าน โอเคครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาถอดหน้าเครื่องกันนะครับ ดูว่าเราจะอัปเกรดตรงไหนเนาะเดี๋ยวต้องถอดตัวเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนถอดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ ถอดฝาออกไปแล้วนู่น ฝาอยู่นู่น แล้วก็ตัวอยู่นี่นะครับ ตัว ถอดน็อตก็เยอะอยู่นะครับ ก็หลายตัวอยู่ ถ้ามีสว่านไฟฟ้าก็จะง่ายขึ้นนะครับ เนาะถ้ามีไขควงไฟฟ้าก็จะง่าย แล้วก็แต่ถ้าขันมือก็จะนานนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ถอดจนเห็นนี่เห็นไหมคอมถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ ก็นี่คอมเพรสเซอร์เนาะ ไอ้นี่บอร์ด ควบคุมนะครับ2จุดนะบอร์ดควบคุม นะครับ นี่คือบอร์ดควบคุมเกี่ยวกับด้านพลังงานและการ เปิดปิดคอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น control ละเอียด นะ เอาไว้สำหรับกรณีแบบว่า เราใช้รีโมทควบคุมหรือว่ารูปแบบการควบคุมแบบสัมผัสนะครับ ซึ่ง เป็นแบบสัมผัสนะครับ ไม่ใช่ปุ่ม push button แบบ ที่มันนูนๆเนาะเป็นแบบว่าปุ่มเรียบๆแล้วก็สัมผัสเนาะซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ ตัวบอร์ดนะครับสิ่งที่จะอัปเกรดก็คือนี่ถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ย มันเกิดช่องว่างเห็นไหมครับ เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยมันเป็นช่องว่างซึ่ง หลักการของเจ้าเครื่องนี้ก็คือว่ามันจะดึงลมที่อยู่ในห้องใช่ไหมลมที่อยู่ในมุ้งเนี่ยเข้ามาทางนี้ แล้วก็ ระบายแล้วก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นออกมาทางนี้นะครับ ซึ่งใช่หลักการนะถูกแล้วก็คือดึงทางนี้ออกทางนี้แต่ทีนี้ การที่มีช่องว่างตรงนี้เนี่ยนะการที่มีช่องว่างตรงนี้เนี่ย ทำให้การดึงลมมันจะไม่ได้ดึงแค่ข้างนอกนะครับมันจะดึงลมภายในห้องนี้ด้วยนะครับก็คือภายในโฟเนี้ย มันจะดึงลมภายข้างในนี้นะครับจะดึงลมภายในเนี้ย เข้าไป เปลี่ยนเป็นลมเย็นด้วยซึ่งในทางปฏิบัติมันไม่ควรนะครับมันจะทำให้คุณภาพของลมเย็นเนี่ยลดลงด้วยนะครับ ซึ่ง จุดนี้เป็นข้อเสียเดี๋ยวก็ต้องทำนะครับซึ่งต้องทำการปิด จุดนี้เพื่อไม่ให้มีลมเพื่อไม่ให้ลมจากภายนอกเนี่ย เข้ามา ถูกดึงเข้ามาใช้งานร่วมนะครับซึ่ง ต่อมาก็คือนี่จุดนี้ตอนนั้นที่เราถอดมาครั้งแรกเราจะเห็นเลยใช่ไหมว่า มันเป็นน้ำนะครับมันเป็นน้ำเกาะเต็มเลยตรงนี้นะครับเท่ากับว่าเจ้าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้มันแผ่ความร้อนมาโดนที่ตัวพลาสติกตัวนี้ ทำให้คุณภาพลมเนี่ยมัน ด้อยลงไปนะครับคุณภาพลมเย็นเนาะเพราะว่ามันดึงลมเย็น เข้ามาทางข้างล่างแล้วก็ ออกโฟออกมาทางข้างบนนะครับซึ่งมันทำให้คุณภาพลมเย็นลดลงนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปตามสัดส่วนนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อมันเกิดน้ำเนี่ยก็ไม่เหมาะนะครับ ก็เลยก็กะว่าจะ ใช้เจ้านี่นะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยในการแปะนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเกิด condense เนาะเพื่อไม่ให้มันเป็นพลาสติกเปล่าๆต้องให้มันมีฉนวนช่วยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ ถังน้ำแข็งนะที่จะมีฉนวน หนาๆคอยช่วยไม่ให้มันสูญเสียความเย็นไวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มแปะกันเลยเนาะ นี่ โอเคผมได้ถอดหน้ากากแล้วนะครับนี่หน้ากากนี่พอถอดออกมาปุ๊บนี่จะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ตรงนี้คือบอร์ดควบคุมแล้วนะ ส่วนข้างล่างก็คือบอร์ดเอาไว้ชาร์จ USB นะครับสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เนาะ นี่ส่วนเจ้านี้ก็คือแผ่นกรองนะก็เสียบเข้าไปตรงนี้ นี่มันก็จะกรองลมตรงนี้ซึ่ง พอจุดหนึ่งการกรองลมเป็นอุปสรรคใช่ไหมครับมันก็จะดึงลมจากด้านข้างๆที่ไม่มีชั้นกรองเข้ามานะครับเนี่ยด้านข้างๆตรงเนี้ย ไม่มีชั้นกรองเข้ามาทำให้ คุณภาพลมจะ drop ลงนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่ยังถือว่ายอมรับไม่ได้เลยจะต้องมาทำการปรับแต่งแก้ไขกันนะครับ ถ้าอายุการใช้งานเนี่ยของผมเนี่ยประมาณเดือนปลายๆแล้วเนาะ ก็ลองดูว่ามันก็จะเริ่มมีคราบสนิมนะครับนี่ ไม่ต้องตกใจนะครับคราบสนิมเนี่ยสนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นกับ ตัว เหล็กตัวนี้นะครับตัวไปตัวนี้ แต่ตัวท่อเนี้ยเป็นท่อทองแดงนะครับซึ่ง อายุการใช้งานยาวนานแน่นอนครับแต่ตัวสนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ไปทำให้ทองแดงสึกนะครับ เนาะ ก็ถือว่า มีน้ำเนาะค่อนข้างเร็วอยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็มีนี่ เนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับแอร์บ้านก็ถ้าเป็น รุ่นที่ใช้นานๆก็จะมีสนิมเหมือนกันนะครับก็ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานแต่อย่างใดเนาะแล้วก็ <coughs> ไม่รู้สิเริ่มมีคราบนะครับต่อให้มีกองก็จริงแต่มันก็จะเริ่มมีพวก เศษฝุ่นเศษผงอะไรก็ เนี่ยแหละครับพอเราถอดมาระดับเนี้ยเราสามารถฉีดน้ำล้างได้แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะฉีดน้ำล้างซะหน่อยเนาะเพื่อให้มันสะอาดนะครับสามารถ ที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะเพราะว่าฝุ่นนี่ก็มีผลต่อการลดประสิทธิภาพของตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ เริ่มมีฝุ่นนิด โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนี่ แปะเรียบร้อยนี่ดู แปะยาจนถึงข้างในเลยนะครับ นี่ ก็คือแปะส่วนที่เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปิดฝานะ เพื่อไม่ให้ลมทางช่องนี้มี อากาศลอดเลยนะครับก็ คือปิดทับไปเลยแล้วก็ส่วนนี้ ก็คือแปะหนาไปเลยเนาะ นี่ส่วนนี้ก็แปะ นะครับ ก็แปะไปทองแดงได้อะไรได้แต่มันก็ อาจจะ อยู่กับน้ำมันเนาะมันก็อาจจะมีการลอกได้ นะครับ ซึ่ง แปะไปนะครับไปทองแดงเนี่ยก็มันก็มีโอกาสลอกได้เนาะแต่ทีนี้ก็ดูกันไปเนาะนะครับ ก็นี่ใส่เข้าไปแล้ว ข้างในนี่ครับข้างในแล้วข้างบนตรงนี้นะ กันในเรื่องของ ความร้อนจากคอมเพรสเซอร์นะครับ ระบาย ทำให้ตัว ความเย็นที่แอร์ทำได้เนี่ยมันลดลงเนาะแต่ทีนี้พอเราแปะไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะช่วยกันในเรื่องของความร้อนมาช่วยระบายแล้วก็กันไม่ให้ความเย็นออกไปข้างนอกนะครับ อย่างที่ตอนถอดมาครั้งแรกเราจะเห็นว่า คือมันมีการเกิดน้ำอยู่บริเวณนี้เลยเนาะมันจะเป็นน้ำเลยเป็นไอน้ำเป็นน้ำ ซึ่งใช่ครับมัน ไม่ดีสำหรับระบบยิ่ง BTU น้อยๆอย่างนี้การเกิดอย่างนั้นไม่ work นะครับ อันนี้ก็คือปิดสนิทเลยนะครับก็เรียกง่ายว่าแสงแทบ ก็คือมืดเลยจากตอนแรกมันสว่างๆนะอันนี้ก็คือมืดเลยแทบว่า ทุกรูทุกจุดปิดแล้วก็ส่วนนี้นี่ ส่วนที่เป็นแกนมอเตอร์วิ่งเข้าไปหาเจ้าใบพัดนะครับ ก็พยายามปิดให้ได้มากที่สุดเลยนะครับนี่ก็ปิดแล้ว พยายามปิดแล้ว ก็ได้แล้ว ทั้งสองจุดนะแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมได้เนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็ปิดเหมือนกันนะ นี่ปิดทึบเลย นะครับก็คือปิดพลาสติกทั้งหมดเลยล่ะถ้าพูดง่ายๆนะนี่ ปิด ทั้งพลาสติกทั้งชิ้นเนี่ยปิดหมดเลยนะครับเพื่อ ไม่ให้ สูญเสียความเย็นเนาะแล้วก็ โฟตรงนี้ก็ ปิดนะครับโฟ ทางนี้กรองอากาศก็เรียบร้อยแล้ว เนาะ แล้วก็ไหนๆถอดมาแล้วก็ได้ทำการฉีดล้างแอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคละ เรียบร้อยแอร์พร้อมใช้งานในระดับที่ดีขึ้นเนาะ แต่จะดีขึ้นแบบไหนนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับนี่ เนาะนี่คือการอัปเกรดเนาะเวอร์ชั่นแรกนะครับ ปิดทั้งหมดเลยจากตอนแรกที่เราเห็นจะว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ มันจะเป็นพลาสติกขุ่นๆอย่างนี้ แล้วเราก็ปิดมันนะครับ damp มัน damp มัน damp เขาเรียก damp ปิดให้หมดเนาะ อายุ กาวในส่วนนี้มันก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะอยู่ได้สัก น่าจะอยู่ได้เป็นปีอยู่กว่ามันจะเริ่มหลุดเริ่มลอกกันเนาะก็โอเคเนาะ นี่ครับโอเคครับนี่ แอร์มุ้ง 2,200 BTU กินไฟ 330 วัตต์ ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ capacitor นี่คอมเพรสเซอร์เนี่ยลองดูคอมเพรสเซอร์เนี่ยลูกแค่นี้เอง เนี่ยลูกเท่ามือ ไม่ใหญ่นะครับไม่ดัง ถือว่าเงียบกว่านะถ้าเทียบกับแอร์ที่เป็น แอร์เคลื่อนที่ 6,000 BTU จะดังกว่านะ แต่ก็จะทำตัวเครื่องนี้ก็จะทำ BTU ได้ไม่ค่อย ก็ถือว่าไม่ได้เย็นเจี๊ยบระดับแอร์บ้านแต่ก็ดีกว่าการนอนพัดลมนะครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ 3,900 นะครับหรือ 4,000 ต้นๆอะไรทำนองเนี้ยมันก็แล้วแต่แบรนด์แต่ละยี่ห้อด้วยที่เอามาขายนะครับ นี่อย่างมอเตอร์ตัวเนี้ย มอเตอร์ที่ใช้ในตู้เย็นเลยเนี่ย อายุยืนครับมอเตอร์อย่างเงี้ยเนาะ กินไฟอยู่ 2.5 วัตต์เองนี่ดู ไม่มี speed นะครับแอร์รุ่นนี้เนี่ยลองดู เห็นไหมเนี่ย กินไฟเป็นแค่ เนี่ยกินไฟเป็นแค่ 3.5 วัตต์เอง แล้วก็ 2,800 รอบเนาะผลิตในปี 2021 เป็นปีนี้เลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่ดูคลิปจาก MY FAME Channel นะครับ